คุยกัน
เดี๋ยวพลทำไงก็ได้แผนงานว่าอนาคตเราซื้อแปลงเนี้ย เหียพล
ที่ปลูกใหม่
ที่เรามันเท
อ่าฮะ
มันเทอยู่แล้ว
แถวตามนี้ หรือจะ
ตะวัน
ขึ้นลงวัน
ตะวันตะวันขึ้นทางนู้น ทางนู้น
เนี่ยแถวตามยางเนี่ยสวยแล้ว
อ๋อ อย่าอย่าไปอย่าไปสนใจเลยแถวอะไรก็ต้องเอา
แถวตามยางหรือ
ตามถนน
เอา
ยึด
คือคือจะยกบ้านก็ต้องหันหน้าหาถนนน่ะ เออจะปลูกของก็
ก็ยึดแนวยาง
ไม่ใช่ขับมาละมึง
ตั้งฉากกับถนน
เข้าทางไหน
เออตั้งฉากกับถนน ตาน้ำเรามีไหม
ตาใช่
อ่าถ้าขุดไปมีตาน้ำไหม
ตาน้ำไม่ค่อยดี
ฮะตาน้ำดีไหม
ถ้าตาน้ำไม่ดี
เขตนี้ตาน้ำไม่ค่อยดีบ่อแถวนู้นอ่ะ
ตาน้ำดีหรือไม่ดีพี่
ไม่ดี
ไม่ดี
ไม่ดีแล้ว
ขุดให้ลึกอ่ะ
ต้องขุดให้ลึก
บาดาล บาดาล
บาดาลก็ไม่มีใครเจาะตรงนี้ก็ไม่รู้
เหรอ
แต่ว่ามันมีบ่อมันมีบ่อตรงนู้นมัน
แต่สำคัญคือดิน
นั่นแหละเอาไปไหนนั่นแหละทีนี้
ดินมันเยอะเขาว่าจะทิ้งในนี้มันเสียดายถ้ามาทิ้งในนี้เอาหน้าดินมาไม่ดี
มันทิ้งในนี้ได้ไหมเหรอ
ถูก
ปิดหน้าดินหมด
ไม่ได้เลย
ไม่ดี
นั่นไง
ไม่ได้เลย
แล้วที่เราสวยแล้วเราเอามาทิ้ง
ใช่ใช่
มันสวยเนอะดุกเนาะ
ใช่ฮะท่าน
ที่มันเทๆหน่อย
ผมมาดูแล้วผมก็เลยเอ๊ะไม่ไม่น่าถมอ่ะ
ๆไม่ได้ไม่ได้ดินนี่ไงเขาไปถมอ่ะเอาดินก้นบ่อปิดทั้งหมด
อ๋อ
นะผมเห็นแล้ว
ใช่ทีนั้นมันไม่
เราตีเราก็ต้องตีตรงนี้เอง โอ้โห โหตีเอาเรื่องนะเนี่ย ระดับผิดกันตั้งหลายเมตร
น้ำมันอยู่ ระดับลึกบ่อเขา
บ่อเขามีบ่อ
ใช่
น่ามีบ่อบ่อยนี่ระดับน้ำอยู่ลึก
อันนี้ น้ำค่อนข้างลึกเหมือนกันเหีย
ก็ดูลึกไม่ลึกก็ดูลำรางมันต่ำดูบ่อนู้นดูบ่อดูที่ทางนู้นเทไหมอ่ะ
ใช่ใช่ เรื่องของเรื่องมันต้อง
โอ้ย ที่นี่เอาเรื่องแหละลึก
ดินมันเยอะ ใช่ต้องฝังตัว
โอ้ยฝังอะยังไงก็ต้องฝังอยู่แล้วแต่ใหญ่เท่าไหร่ตอนเนี้ย
ใช่
ระดับน้ำอยู่นู่น
เออสีใหญ่เท่าไหร่
เออใหญ่เท่าไหร่ อันนี้
ทุเรียนมัน
ต้องลองขุดดูแล้วดูตาน้ำ
เฮียผมถามหน่อยถามแบบโง่ๆเลย ถ้าจะทำแบบทางอีสาน submerse ดูดขึ้นมาทำบ่อพัก กับ ขุดบ่ออันไหนคุ้มกว่ากัน
อ่าถ้าจะทำแบบอีสานก็ขายที่แปลงเนี้ยแล้วไปซื้อที่อีสานซะแล้วก็ทำแบบที่ว่า จบ
เฮ้
นี่มันมีน้ำผ่าน
เอ
มันไร้สาระมันลงทุนไม่รู้จักจบ
อ่า
เขาไม่มีตัวเลือกเลยเขาทำอย่างนั้นถ้าเรามีตัวเลือกลงทุนทีเดียว
อ่า แต่อันนี้มันมีนี่นะอะไรนะ
ขุดสระเลยจบ
บ่อน้ำน้ำผ่านไง
อ่าลงทุนทีเดียวแล้วมันจบเลยไง
น้ำท่อใหญ่ผ่านอยู่
จริงๆมันมีน้ำท่อใหญ่จากวังจันทร์ผ่านอยู่
แต่ที่บ้านน่ะมันผ่านมันมานี่
คือเนี่ยผมจะทำเรื่องต่อท่อมาที่บ่อผมก็ได้
อ๋อก็ได้ก็ได้ก็มีตาน้ำดิบมาก็ดีไง
อ่า
อ่า
นี่เราไงต้องขุดบ่อไว้พอไว้ก่อน
เป็นน้ำจากประแสนั่นแหละเฮีย
อ่าแต่เราต้องขุดก่อน
เดี๋ยวเผื่อฉุกเฉินมันเขาไม่ปล่อยให้เรายุ่ง
ใช่ใช่ใช่
เราไปหวังเงินไม่ได้
ใช่
คือคือต้องอาศัยจมูกตัวเองหายใจก่อน
ใช่
อ่าครับ
อ่าก่อนที่จะไปไปอาศัยจมูกคนอื่นนะถ้าตาตาย
เราไม่ไหวแล้ว
แสดงว่าแนวทุเรียนผมก็แนวเดียวกับยางมันเลย
อ่า
แล้วก็
เฮ้ย
แนวแดนอะแนวแดนฝั่งไหนที่มันยาวอะ
แนวนู้นยาว
ไม่ก็ไม่เป็นไรไง
ก็เอาแนวรางเนี่ย
ไม่เอาปลูกปลูกเป็นแนวถนนเป็นหลักเดี๋ยวว่ามันสวยกว่า แล้วก็ตั้งฉากถนนคงแนวนี้บ้างดุก
ให้ให้ให้ทำแนวตั้งฉากกับถนนใช่ไหมเฮีย
เขาเดิน
ไล่ไล่จากนู้นมานี่
อ่า
ใช่ลองลองตั้งฉากดูว่าแล้วเดี๋ยวตรงแต่แถวมุมมาอยากขอให้มันเป็นแถวตรงทั้งหมดเลยแล้วแซมมา
เออรอบมามา
รอบแล้วแซมมาอยู่แถวสอง
รอบบ้านมอง
เดี๋ยวพลมันจะสวย
ส่วนนู้นนะส่วนนี้
อ่าอ่า
อ่า
อ่าอ่า
จ๋า
อ่าอ่า
รอบที่เลย
ไม่ต้องไปทำอะไรเลย
แล้วพอนั่น
คือ
ไม่ดิ
เขาก็แซมกลาง
เป็นแถวไปเลย
คนน่ะ
คือคือ set set ให้มันสวย
พอใบ
เซตให้มันสวยรอบเลย
ให้มันสวยรอบอ่าแล้วเดี๋ยวไอ้แถวสองอ่ะเราอาจจะไม่ไม่ชนแถว
ใช่ใช่
มันจะบีอ่าสมมุติห้าวาอาจจะไอ้ต้นสุดท้ายอาจจะเหลือสามวาสองก็ช่างมัน
กระทั่งมันใช่
เออ
เห็นแล้วสวนมันโนดทำรอบแซมไง
อืม แต่ว่าน้ำเนี่ยยังไงก็ต้องอยู่ที่ต่ำสุดก็คือตรงนี้
ต้องทำแบบ ถูกถูกต้องครับ
เสมอดินนี่แหละ
มีปัญหาอยู่ตรงดินนี่เนี่ยหาดินไม่
เดี๋ยวลองไปคุย
ใช่
ใช่เพื่อให้ใบเก่ามันอยู่ไง
กับแม่
ว่ามี
ที่มันเทสวยอ่ะเหียไม่อยากให้ถมเลย
จริงๆถ้าถามที่ทิ้งดินอ่ะเดี๋ยว
อืมที่ทิ้งดินอ่ะมันมันหา
นั่นแหละเป็น
ถ้าไม่มีอีกทีก็คือต้องยกล่อง
แล้วตอนนี้ราคาเป็นไงบ้าง
ก็เพราะอย่างนั้นเลย <laughs> ยกล่อง
ยกล่องมันเทซะ เกาดินตรงเนี้ย
แล้วแล้วเอานี่ไปถม
จะเอามาตรงนี้เท่าไหร่เอาให้ลึกเลย
ใช่
แล้วเดี๋ยวรถดำวิ่งมาเทในร่องซะ
เทในร่อง
มันก็กลับมาเหมือนเดิม นึกภาพป่ะ
อ๋อ
ไอ้
ปูนเหมือนไอ้ปูนหลังเต่าใช่ไหมอาจารย์ยกร่องแบบหลังเต่า
เกาหน้าดินเกาหน้าดิน
ยกล่องมันเทศเลย
ทำยกร่องให้ใหญ่เลยแล้วก็ไอ้รถวิ่งเลย
หนึ่งเมตรมาเลยมาไว้นี่หมดเลย หรือสองเมตร
ทิ้งในร่องอ่ะ
ขุดตรงนี้ให้ลึกไปสักเท่านี้เลย
อ่า
ตรงสมมติอันนี้แถวทุเรียนนะ
ครับเฮีย
อ่ะเราขุดเนี่ยเกาหน้าดินออกหมดเลยแล้วตรงเนี้ยขุดให้มันลึกไปเป็นสุดหัวเลย
อ๋อแล้วก็เอาดินที่ดินน่ะมาถม
แล้วเอาดินมาทิ้งตรงนี้คืน
กรณีที่หาที่ทิ้งดินไม่ได้
นึกภาพป่ะ
ใช่
ใช่
ตอนนี้ที่ดินไม่ได้
คุยกันยันปิดมีดเลย
ถ้าเราเอาไปปิดหน้าดินมันเสียดาย
อันนี้เราเราควรจะปรึกษาพวกรับเหมาอะไรก่อนเนาะ
อันนี้ก็คือ <coughs> ลองดูว่าดินเรายกไปที่อื่นได้ไหม
ใช่
ถ้ายกไปที่อื่นได้ก็
ก็ทำแบบ
ให้ฟรีเลย
มันมันมี
เราไม่ต้องไปเอาหรอก
มันมี
เขียนว่าปลูกระยะไหนดีเฮีย สิบสิบเก้าเก้า แปดแปด
ไอ้ปุ่มลบ ออกจากกลุ่มตรงไหนวะ โทรศัพท์อยู่ไหนวะเนี่ย
ก็สี่คูณ มาตรฐานแหละไอ้สี่
ผมว่าอยากผมอยากปลูกสิบคูณสิบอะเฮีย
ผมไม่ยอม
บ้านรวย
ไม่แน่นั่นแหละรู้สึกว่ามันมัน
คุณไม่เอาคุณก็
แดดก็เฮียบอกโดนแดดเยอะๆดี
เจ็ดคูณสิบ
เจ็ดสิบอะเฮีย
เจ็ดคูณสิบเดี๋ยวพ่นปักเลย
เจ็ดคูณสี่
เจ็ดสิบ
เจ็ดเมตรคูณสิบเมตร
ได้เจ็ดครับ
ด้านเจ็ดนี้เป็นด้าน
ด้านเจ็ดก็คือเนี่ยต้นยางต้นยาง
ระหว่างต้น
ในระหว่าง
เจ็ดนี่ไงสิบระหว่างแถว เพื่อ
อนาคตทุเรียนเราจะสูงแค่หกเมตรจำคำเหี่ยวไว้แล้วมันจะชนกันเจ็ดเมตรด้านเจ็ดเมตรเจ็ดเมตรต้นมันจะชนกันพอดีสวย
อ่า อ่า
เราขับรถช่องสิบถ้าแม่รถเข้าจะเดินเข้าก็เหลือแปดพอแปดคูณเจ็ด
ระหว่างแถวสิบระหว่างต้นเจ็ด
อ่า
เจ็ดเมตร
บังคับยังไงมึงต้องตัดความสูงที่หกเมตรอะ
ใช่
บังคับเลยเสียบังคับอย่างนี้แหละไปไม่ได้
อ๋อ อ่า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 เข้าใจเลย
เออนึกภาพว่า บังคับเลยว่าต้นเราแค่หกเมตรไม่ไม่คิดว่าต้นหนึ่งจะเป็นสิบเมตรแล้วเพราะสิบเมตร ไอ้เจ็ดแต่มันมันแคบ
อ่า
แคบ
ใช่
มันไงมันต้องติดก่อน
เออ
ถ้าเกิดมันไปไม่ได้
มันปลูกแบบไฟบังคับเลยอ่ะเออ
บังคับบังคับ
ไอ้ปลูกตารางมาคอสสี่เหลี่ยมมาโบราณ ถึงโบราณมาก
นะฮะ
พอปลูกกระดานมาฮอตปุ๊บคนจะขับรถเวียนได้รอบเลย
ใช่
เออเหมือนเมื่อกี้เหมือนสวนเมื่อกี้
ส่วนส่วนเมื่อกี้เราขับรถเวียนได้รอบเลย
เออ จะได้ที่
ได้ที่
เป็นอะไรที่
แต่สมัยนั่นคือสมัยก่อนไง
เวียนเวียนเวียนรอบที่อ่ะเก็บก็ง่าย
ง่าย
ไม่จำเป็น
เวลาวิ่งแอล
มันไม่จำเป็นหรอกนี่เขาแผนงานรองรับว่าเดี๋ยวอีกหน่อยขับเบนซ์ฉีดยา อ่า เบนซ์สามล้ออ่ะอีกคนขี่อีกคนนึงอยู่บนซาเล้งฉีดเงี้ยเออเพราะไม่มีตังค์ซื้อแอร์บัส
อ่า
ไม่ไม่คือเรื่องของเรื่องอ่ะผมจะไฟบังคับว่ายังไงมึงต้องได้สูงแค่นี้แล้วมึงต้องคุมแล้วนึกภาพปะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าเป็นแบบเหียพลเงี้ยเหียพลเอ้ยกูยังไม่ชนกูก็ยังไปเรื่อยอีก
ไปอ่าไปได้อีกไปได้อีก
งั้นมันไปเรื่อยได้จริงเนี่ย
จริงป่ะ
เราหลอกได้ครับทุก
เออ
ไอ้ด้านนี้ชนแล้วจำเป็นต้องบอกยอดแล้ว
เรา เราจะไปบล็อกไว้ก็เสียดายที่
นี่ เนี่ยถามดิ สองปีมีลูกปีสองกูตัดถ้าไม่เหลืออะไรเลยมันบ้ายังบ้ากว่าเราอีก
แต่แต่เหียคือแต่เหียคือคือคนที่ยันหลังไว้เยอะที่สุดแล้วนะตอนเนี้ย
มันยังคิดออกเลย ก็ลองดู
เหียเหียยันแบบนี้ด้วย
ก็มันบ้า
ไม่ใช่ยันขาเดียวนะยันขาคู่แล้วพลังมือในท่านี้เลยนะ
แล้วมันไปตัดแล้วทุเรศแล้วเสือกปลูกห่างบ้า
อะ
ใช่ป่ะไม่มาไร้สาระมากเหียพ้นเอาจริงๆป่ะ
อะไรนะ
ที่เยอะไม่เป็นไร
โอ้โหที่เยอะแหมเห็นแล้วก็
ยมที่เยอะไม่เป็นไร
คือคือคือเราแผนงานเพื่อบีบบีบตัวเองด้วยไง
ครับ
แปดเถียก็ว่า ห่างไปเอาแค่เจ็ด
ห่างไป
เจ็ดนี่ประมาณสิบสามสิบสี่ปีพอดีเลยดูเว้ย
บังคับบังคับตัวบังคับตัวเอง
สามว่าสอง
สามมาสองใช่
จำนวนต้นมันก็น่าจะอยู่แต่นู่นนะนะ
ถ้าแปดปุ๊บแสงมันจะเข้าได้พุ่มเราอะไร
เยอะเป็นร้อยเนี่ย
ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบนู่นนะ
มันจะใหญ่ขึ้นแต่ว่ามัน
คือคือแสงอะผมไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่หรอกเอาจริงๆนะ
อ่าฮะ
แต่แต่เนี่ยแต่เนี่ยพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยถ้าเราปลูกตั้งฉากอะเป๊ะเลยเนี่ย ใกล้เคียงเลย
อ๋อหมายถึงปลูกตั้งฉากกับถนนนะนะเนี่ย
ใช่ใช่
รอบที่เลย
ยังไงตั้งฉากแต่ด้านถนนต้องต้องตั้งฉากไว้ก่อนปลูกให้มันตั้งฉากกับคอนกรีตอะ เหมือนบ้านคนอะอายจะยกบ้านริมถนนแต่อายยกบ้านตะแคงบิดกับถนนเหรอ
อ่าอ่าอ่า
มันไม่ใช่อ่ะเออ
น่าเกลียด
ได้รอบแดนทั้งหมด
คือเรา
อายก็ไปบิดเอาข้างในอย่างเงี้ย
อ่า
รอบแดนต้องมองเป็นแถวเดียวกันหมดนะ
นะ ถูกถูกถูก
อ่าอ่าเข้าใจ
เอาไปแซะแซมแถวก่อนรอบแดน
ใช่แล้วเดี๋ยวพอมากลางเราก็มา
ทีนี้มัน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 ก็อาจจะเป็นสอบอย่างนี้ใช่ไหมไอ้ตรงนี้ได้ระยะไอ้ตรงนี้อาจจะถี่นิดก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแต่เรามองรอบนอก
อ่าอาจจะไม่ไม่สุดแถวก็ไม่เป็นไรแต่มองรอบนอกโอ้ยสวยมากเลยอ่า
มองรอบนอกมันเป็นแถวเดียวกันหมดไง
ถูกต้องครับ
เหมือนกัน
ต้องทำแบบนี้
มาคุยกัน
เดี๋ยวพลทำไงก็ได้แผนงานว่าอนาคตเราซื้อแปลงเนี้ยเพราะว่าแลเจ้าของไม่มีปัญญาหรอก คือแผนงานสรุปง่ายๆว่าแผนงานก็ลองไปปรึกษาทีมงานรถขุดทั้งหมดว่า
แผนงาน ครับ
เราต้องการให้ดิน ให้ดินส่วนให้ดินฟรีส่วนเขาจะบอกอ่ะงั้นฉันก็ขุดให้เธอฟรี
อันนี้คือ
อ่ะเขาดินไปขาย
อันนี้คือลักษณะ
เขาเป็นอย่างนี้กันนะ
แบบแบบบ่อนู้นเขาขุดฟรีจริงแต่พอไปข้างล่างแล้วเขาไม่มีที่ขายดินเขาขอหยุดจะขอตามจบเลย
อ่า อ๋อ อ๋อนั่นแหละคือปัญหาละ
นั่นเนี่ยปัญหาที่ว่า <laughs> คุยกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหียพลถ้าข้างล่างวิ่งไม่ได้จริงเราต้องยอมเสีย
ใช่จริงจริงนี่ถามว่า
เพราะดินมันดินน้ำดินเลนเราต้องเกาเกาหน้าดิน ถมไป
เอาหน้าดินมา
สักนิดดุกเพราะที่มันยังเท
เอาหน้าดินมา
อ่า
เรามาถมอามาปรับที่แต่ก่อนปรับที่ขอเกาหน้าดินออกสักเมตรหนึ่งมากองเป็นภูเขาไว้ก่อนหรือเมตรกว่าสองเมตรก็ได้
ปรับที่
เพราะหน้าดินที่นี่หน้าถึงสองเมตรแล้วที่เหลือทำหลุม
ดินอย่างนี้ถือว่าสวยไหมเฮีย
สวย
อ่า
ลูกลังเนี่ย
คือถ้าดินอย่างเงี้ยจริงๆแล้วสวยกว่าเมียน้องอ้ายนิดนึง
โอ้แสดงว่าต้องสวยมากนะจริงๆ
อ่ะ ฮะ
แสดงว่าดินต้องสวยมาก
อ๋อ กัดปากแล้วป่ะป่ะป่ะเนี่ยเดี๋ยวพอมันก็ถมถึงถึงตรงนี้ได้นะถ้าถึงเวลาไม่มีที่ไปอ่ะตรงนั้นเราตีเป็นบ่อใช่ไหม
เอาเอาหน้าดินมาถมนี่ก่อนขั้นแรก
ใช่ใช่ แต่บ่ออยากให้ตีเป็น มาตรงนี้เนาะเพราะว่า ด้านหน้าเนี่ยอยากขอเหลือพื้นที่ให้มากที่สุดตีมุมเนี่ย เพื่อมาทางนี้
มัน
ตีตีขนานกับทางเขาอะเนาะ
ขนาดก็ทางไปโน่นเนี่ยมันยาว
ใช่ใช่ไปทางนู้น ผมต้องการเหลือพื้นที่เพราะอนาคตยังไงที่ ด้านหน้ามันมีโอกาสที่จะสร้างอะไรง่ายๆไงไม่งั้นเป็นบ่อปุ๊บมันก็ไม่ใช่
ไม่รู้ นี่แปลงใครอ่ะ
เพราะนั้นตีตีชิดแดนแล้วก็ขนานกลับเข้ามาเงี้ยแล้วตรงนี้อาจจะเป็นที่ทิ้งไอ้ไอ้ดินชั้นล่าง
แต่เอาหน้าดินมา
เอาอ่าเอาไม่ไม่ยอมเลยชั้นล่างมาเอาไปไหนไม่ยากยากจริง
นี่ก่อน ใช่ดินชั้นล่าง
มันปนน้ำอ่ะ
ดินบนน้ำยาก
อืม
แต่ถ้าไปกองไว้เดี๋ยวก็สวย
แต่แต่ถ้าเป็นอย่างนี้เหียพลถ้าถ้าในสายตาผมก็คงบ่อก็คงไม่ต้องใหญ่อะไรมากมาย ไม่มากมายเท่าไหร่เพราะเรามีน้ำดิบมาคอยสแปร์
น้ำดิบมันจะ
แล้วเรามีโอกาสอีกสองปีอีกสามปีขุดใหม่ก็ได้ ทำไมพอขยายเพราะทุเรียนเล็กอยู่
อ๋อ ใช่
นึกภาพออกไหมฮะ
ตอนนี้ตอนนี้ไงพอแน่
เออพอแน่ยังไงของเล็กพอแน่แล้วเรามีน้ำดิบอยู่ก็ไม่ไม่ซีเรียส
พอเริ่มจะไว้ลูกกันเนี่ยมันจะเริ่มต้องการน้ำเยอะ
อ่าว่าไว้ลูกก็ถ้าน้ำไม่พอจริงก็อย่างล้มทิ้ง
ไม่งั้นก็ต้องบ่อบาดาลหรืออะไรว่าไป
อ่าใช่ครับ บ่อบาดาลอยากเป็นวิธีเลือกสุดท้ายเพราะว่ามันเสียเงินสองต่อนะ
ใช่ จริงเนี่ยก็มันต้องดูดน้ำขึ้นมาไง
<laughs> นั่นแหละ
มันไม่มีที่ไปมันต้องดูดน้ำขึ้นมาไว้
เสียแล้วเสียอีกเสียทั้งค่าเจาะ
ใช่ใช่ใช่ค่าเจาะค่าไฟ
อืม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  เพราะนั้นเป็นวิธีสุดท้ายที่เราต้องเลือกฮะ
งั้นก็แผงโซล่าเซลล์
ใช่ใช่
ต้องเกือบ
ไม่รู้อะไรยังไงเราก็เหลือที่หน้าทางอ่ะอย่าอย่าให้เป็นบ่อเป็นอะไรให้เป็นอยู่ข้างท้ายเพราะหน้าทางยังมีโอกาสทำนู่นทำนี่เดี๋ยวหาดินผสมอีกซวยอีก ขุดขนานในมา
หน้าอ่างฟ้า
เนี่ยยังไงก็ต้องต้องตั้งฉากเป็นท่านี้มั้ง ถ้าเป็นเถียนะ
ก็ต้องตามรูปมันนู่นไง
ถนนน่ะปลูกอย่างนี้แม่ทุเรียนมัน เป็นผมตั้งท่านี้ ลองลองจับฉากท่านี้ดูก่อนแล้วลองดึงฉากนะฮะว่าว่าพื้นที่อ่ะว่าว่า
มันจะเหลือเด็ด มันต้องตั้งแนวถนนนี้เป็นหลักเนี่ย
เนาะถ้าเป็นผมไอ้เรื่อยเพิ่นว่าไง
แล้วก็ไปลงไปนู่นแล้วก็ทางนู้นก็ลงไปนู่น
มัน
เออ
แนวนู้นไม่รู้ยังไงเหียมันจะขวางโลกเขาป่ะ
แนวนู้นแนวนู้น
แนวนู้นสิมันมันเฉลี่ยไปนู่นไง
แนวนู้นมางี้ไหม
เออมันเลยจะถ้าเราตั้งฉากนี่ปุ๊บมัน ไปแถวนิดเดียวนิดเดียวถึงชนเขาหายแล้วอย่างเงี้ย
แต่นี่ก็บิดไกลนะหรือไม่ก็แนวเขาเนี่ยเนาะ
ใช่ผมก็ว่าแนวเนี้ยมัน
ต้องไปดูแนวนู้น
ช่วงแถวมันจะได้ไกลอ่ะ
เป็นแนวต้นยาง
อืมใช่ยายพล
เพราะว่าต้นยางมันแนวยางเขาจะบิดมานี่ไง
อ่าเนี่ย
ดินแดนนู้น
ใช่
เพราะตั้งฉากถนนปุ๊บมันผมรู้สึกว่าจะแถวมันจะสั้น
ถ้า พักเดียวชนอีกแล้วเนาะ
อืม
สั้นชนอย่างนี้นะ
ใช่ใช่
หรือหรือไม่ก็เป็นแนวเขาเนี่ยฮะยังยังยังดูดูให้มันดูขับรถมองแล้วเออสวยหน่อยอ่ะ
อ่าแต่แนวนี้ก็ไม่น่าเกลียดนะเวลาขับรถ
ไม่น่าเกลียดใช่นิดหน่อย